แมปเริ่มต้นของเรานะครับ มันจะมีสะพานอยู่ซึ่ง ในตอนแรกเนี้ยเขาจะไม่ให้เราข้ามนะครับ เขาจะบอกว่าเราจะต้องมียศอย่างน้อยหนึ่งขั้น ถึงจะสามารถข้ามสะพานนี้ไปได้นะครับ เพราะว่า หลังสะพานไปเนี่ยโปเกมอนจะดุร้ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหาสะพานก่อนตรงนี้นะครับ นี่ เราก็จะมาเจอสะพานนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เขาจะไม่ให้เราข้าม เพราะเมื่อกี้ผมมากดคุยกับเขาละ เขาบอกว่าไม่ให้เราข้ามไปนะครับ ตอนนี้ผมสะสมคะแนนได้พอสมควรละ เราก็จะกลับเข้าเมืองกันนะครับ ก็มา คุยกับ professor ก่อน เพื่อรายงานว่าเราจับอะไรมาได้บ้างแล้วนะครับ นี้ผมได้ตังค์มาอีกพันหกนะครับ อืม แล้วก็สะสมคะแนน ตอนนี้จะเห็นว่าแถบสีเหลืองของผมเต็มแล้วนะครับ ก็คือสามารถไปคุยกับกัปตันเซรินเพื่อเลื่อนยศได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เราก็เลือก Return to the Village นะครับ กลับไปที่หมู่บ้าน Jubilife นะครับ นี่ตรงไปที่ตึก Galaxy Hall ของเราเลยนะครับ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ตรงเข้าไป รายงานผลนะครับ อืม เธอทำงานคืบหน้าไปได้ดีมากๆเลยนะ ฉันจะเลื่อนยศให้เธอเป็นขั้นที่หนึ่ง ของทีม Galaxy Expedition เฮ้ ได้ดาวดวงที่หนึ่งมาแล้วนะครับ เราก็จะได้รางวัลเป็น Heavy Balls ด้วยนะครับ เป็นโปเกบอลสำหรับจับโปเกมอนที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่เลเวลถึง ยี่สิบ ก็จะเชื่อฟังคำสั่งของเรานะครับ เราก็ได้สูตรในการสร้างโปก Heavy Ball ด้วยนะครับ แล้วก็ได้สูตรในการสร้างยา Revive ด้วยนะครับ เอาไว้ชุบ โปเกมอนของเราที่หมดสภาพ เอช พี เป็นศูนย์นะครับ